เริ่มถามถึง ความเป็นเจ้าบ่าวว่าที่เจ้าบ่าวตอนนี้คืบหน้ายังไงแล้ว
ตอนนี้ก็คืบหน้าได้ สรุปหลายๆอย่างอยู่พอสมควรครับแต่ว่า ก็ยังมีใช่คือด้วยความที่เวลาไม่ได้เยอะมากด้วย
ดูหนักใจ
แล้วก็น่าจะเป็นต้นปีหน้าซึ่งแบบ มันก็ข้อดีก็คือทุกอย่างมันก็ต้องจบภายในช่วงเนี้ย แต่ก็ต้องขยันนิดนึงวันว่างของเราก็มีการประชุมมีการเตรียมงานการดู แขก อะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องชุดเชิ้ตนะครับ
ได้เลิกแล้วใช่ไหม
ก็ได้วันแล้วครับ น่าจะอยู่ประมาณกลางมกราครับผม
อันนี้บอกระบุวันได้เลยหรือยัง
เดี๋ยวไว้มัน confirm แน่ๆ100%แล้วเดี๋ยวมาบอกอีกทีดีกว่า
ก็คือช่วงกลางมกรา
ครับน่าจะแถวๆนั้นคาดว่าอยากให้เป็นช่วงนั้นครับผม
สถานที่ล่ะคะ
ในกรุงเทพในโรงแรมในกรุงเทพนี่แหละครับผม
ตอนนี้ได้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะพี่
การเตรียม
กี่
กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
งาน
เปอร์เซ็นต์หรอ มันก็ทุกครั้งที่เราคิดว่าเราใกล้จบแล้วมันเหมือนมีก้อนใหม่มาเรื่อยๆ
มันไม่จบ
<laughs> ก็เลยแบบก็ มันหลายอย่างจริงๆอ่ะทั้งชุดเราชุดเพื่อนเจ้าบ่าวใส่อะไรทั้ง หลายอะเยอะอะแล้วก็แขกของเราคนที่เรารู้จักมาทั้งชีวิตพอตอนแรกก็คิดว่าแขกไม่น่าเยอะหรอกแต่พอเรามานั่งดูมานั่ง
นางลิส
list จริงๆก็อยากจะจัดการให้ทุกคนแบบ happy ที่สุดว่ามันจะมีทั้งงานเช้างานเย็น ก็เลยดูว่าแบบเอออันไหนมันเหมาะสมอะไรยังไง
เชิญประมาณกี่คนนะถึงหลักพันไหม
ไม่ถึงหลักพันนะครับแต่ว่า เออ ก็ณตอนนี้ก็น่าจะมีหลายร้อยอยู่เหมือนกันครับก็
อะไรที่ยากที่สุดในการเตรียมงานแต่งครั้งนี้
อืม ยากที่สุดคือ จะทำยังไงให้งานออกมาแบบสนุกที่สุดดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำงานทางด้านการจัดกิจกรรมการจัดอีเวนต์อะไรอย่างนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะมีความชอบส่วนตัวที่แบบ ก็จะบอกตัวเองว่าตัวเองไม่ค่อยเยอะแต่ว่าเอาเข้าจริงๆก็เป็นคนเยอะพอสมควรเหมือนกัน
มีธีมไหมคะว่าแบบต้องเป็นแนวสิ่งแวดล้อมตามคอนเซ็ปต์เราไหม
ครับ คือผมอยากให้ทุกคน happy ในการมา แล้วก็รู้สึกว่าพอคุยกับแฟนก็รู้สึกว่าอยากให้เป็นงานเท่ๆ ไม่ได้เน้นแบบต้องโรแมนติกต้องสวยแบบ แค่อยากให้แบบเออแบบเป็นงานแบบเท่ๆ ทุกคนเข้ามามีเพลงมี energy ที่ดี แล้วก็เป็นการรวมตัวกันของคนที่เรารักคนที่เราสนิทอะไรอย่างเงี้ย มากกว่าการแบบ โรแมนติกมีไม่ได้มองไปในทางนั้นเท่าไหร่ใช่
แสดงว่าวันเดียวจบไหมคะพี่อเล็ก
เริ่มมีความคิด
ตอนนี้วันเดียวจบครับตอนนี้วันเดียวจบด้วยหลายๆอย่างตอนแรกก็คิดจะแบ่งแต่ว่า ด้วยสถานที่ด้วย มันจะมีแขกที่เป็นญาติของเราอะไรที่บินมาหรือมาจากที่อื่นก็ รู้สึกว่าวันเดียวก็น่าจะดีสุดครับ
เริ่มมีสิ่งที่เห็นไม่ตรงกันกับแฟนบ้างหรือยังบอกหลายคู่บอกว่าจะชอบเถียงกันเรื่องงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยเวลาเตรียมงาน
ครับ ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นซีเรียสอะไรขนาดนั้นตอนนี้ก็คือทางคู่ก็ยังงงๆแล้วก็ เจ้าสาวน่าจะมุ่งไปในเรื่องของชุดของเขาว่าชุดเขายากกว่าของผู้ชายเยอะ ของเราก็เนี่ยเดินห้างไป ชอบอันไหน <laughs> ก็เลงแล้ว
อย่างนั้นเลยเหรอ
ก็แล้วก็มีตัดบ้างมีตัดบ้างแต่มันจะมีทั้งแบบ
เออ
มีพิธีมีวัดมีพิธีอื่นๆนอกจากวันที่วันแต่งเนี้ย ที่แบบว่ามีการรวมตัวมีการกินข้าวแล้วก็มีแบบ มีการจัดเลี้ยงแต่ละกลุ่มนอกจากวันแต่งนี้ก็มีด้วย
กี่ชุดคะเตรียมไว้สำหรับเจ้าบ่าว
เยอะครับเยอะสำหรับผมมาเยอะอะไรประมาณนั้นครับสี่ห้าชุด
สี่ห้า
สี่ห้าชุดแล้วก็ ก็กำลัง
คิดว่าจะทันไหมภายในกลางเดือนมกรา
ใช่ ต้องทัน <laughs> ต้องทัน
เออ
เพราะตอนนี้ถ้าวันไหนเราก็ทำงานเยอะอยู่แล้ววันไหนที่เป็นวันหยุดเราก็ จะมุ่งไปที่แบบอะไรที่เป็นรายละเอียดที่เราสรุปได้เราก็สรุปไป แล้วก็หาวงหาอะไรใครจะมาเล่นรู้จักกับพี่น้องนักดนตรีคนไหนใครแนะนำ ก็กลางคืนช่วงนี้ก็ออกไป ใช้นี่เป็นข้ออ้างในการไปหาวง
เออเพื่อนเจ้าบ่าวเยอะไหมคะน่าจะแบบ
ก็จริงๆไม่ได้เยอะมากครับเป็นกลุ่มเพื่อนที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่แบบอนุบาลตั้งแต่สมัยเรียนไม่ได้มีคนในวงการเลยที่เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนะตอนนี้นะครับแต่ก็มีพี่สนุกพวกพี่เกตพี่บอยพี่กิกที่แบบเราอยากให้เขามามีบทบาทที่แบบสำคัญแต่ถ้าเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเลยก็น่าจะเป็นกลุ่มที่แบบ
ตั้งแต่เด็ก
เติบโตกันมาจริงๆใช่เพราะว่าผมจะมีกลุ่มแค่เพื่อนกลุ่มเนี้ยกลุ่มเดียว ที่รู้ใจกันแล้วก็รู้จักกันตั้งแต่แบบ3 ขวบ4 ขวบอะไรเงี้ยครับ
มีแบ่งอะไร
ฮะ
ว่าที่เจ้าสาวหาของชำร่วยเรา
ๆเออแบ่งหน้าที่กันยังไง
ไป
ก็มีครับแบ่งว่าอะไรที่ เขาสามารถสรุปได้ก็สรุปไปเลย <laughs> แบ่งกันแบบนี้ครับอะไรที่แบบอันไหนที่อยากได้รับการปรึกษาว่าผมว่าผู้หญิงน่า
เออ
จะมีความต้องการหรือมีภาพในงานแต่ง
ในฝันเขาว่า
ใช่ในฝันของเขามากกว่าแบบจะตกแต่งยังไงถ้าถามผมผมไปงานแต่งมาเป็น10งานแล้วผมจำไม่ได้เลยว่าแต่ละงาน ว่าเราอาจจะไม่ได้มองด้วยนะด้วยความแบบเราเข้าไปแบบแต่ผู้หญิงเขาจะเห็นแบบรายละเอียดว่านั้นอะไรที่มันเป็นความฝันเขาแล้วเราก็ เอาเลยเอาให้เขา
แล้ว
happy
เรามีภาพงานแต่งในฝันของเราบ้าง
ก็มีมากสุดก็คืออยากให้ คือผมแค่อยากมีพิธีรดน้ำสังแค่นั้นเองเพราะผมรู้สึกว่าเป็นพิธีที่เวลาเราเห็นเพื่อนเราแต่งงานแล้วเรารดน้ำสังแล้วเราคุยกับเขามันเป็นแบบ มันจะได้ความรู้สึกที่แบบ มันก็มีน้ำตากันบ้างมีมันเป็นโอกาสเดียวที่อยู่จะพูดอะไรสักนิดนิดหน่อยๆบางทีถ้าตอนเย็นแขก500 600เราอาจจะไม่ได้มีเวลาในการพูดกับทุกคนที่เขาอุตส่าห์มาให้กับเราอะไรเงี้ย แต่ถ้าพิธีรดน้ำสังผมว่าอันนั้นคือแค่อย่างเดียวที่ขอว่าอยากที่จะมีแค่นั้นเองครับผม
จะมีน้ำตาไหม
ก็ต้องดูวันนั้นวันจริงว่าจะเป็นยังไงแต่ก็ ดูโปรแกรมดูอะไรแล้วก็ตื่นเช้ามากอยู่เหมือนกันไม่รู้ว่าจะ เป็นยังไง
อันนี้ตามใจแฟนทุกอย่างเลยไหมคะว่าเขาอยากได้อะไรเราแบบให้เขาเต็มที่
ก็ตามใจแต่ว่าเราก็เอา input ในการทำงานทางด้านนี้มาแบบว่าเฮ้ยเราอาจจะเพิ่มตรงนี้ได้แบบตรงนี้มันยืดหยุ่นได้ตรงนี้แบบ ว่าตรงนี้เพิ่มตรงนี้ลดลงหรือตรงนี้มันไม่จำเป็นอะไรเงี้ย ก็ ก็พยายามจะ ก็ให้เขาอะเป็นเสียงใหญ่กว่าอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราแค่มีบางจุด ที่เราอยาก จะสนุกอะไรเงี้ย
งบไม่อั้นเลยไหมคะ
งบอะครับ
หลายคนก็จะเจอปัญหาว่าเกินงบอะไรอย่างเงี้ยเพราะเดี๋ยวอันนั้นงอกเดี๋ยวอันนี้งอกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ณตอนนี้ยังไม่ได้ราคาอะไรที่ชัดเจนเท่าไหร่แต่มีตัวเลขคร่าวๆแล้ว ก็คงทุกอย่างที่เราทำงานจากนี้ไปจนถึงวันนั้นน่ะก็คือคงจะไปที่งานนั่นแหละใช่ครับก็ทำใจไว้แล้วว่าอ่ะแต่ว่า ก็คุยกับตัวเองว่า แต่งงานหลังจากแต่งก็ต้อง มีกินด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่จบที่งานแต่งนะ
เออ
ก็ไม่ได้แบบพวดว่าต้อง หมดอะไรขนาดนั้นเอาที่ เอาง่ายเอาเรียบแล้วก็เอาแบบ ความรู้สึกเป็นหลักนะไม่ต้องสวยอลังการอะไรมากมาย
ตอนนี้ feel เจ้าบ่าวมันเริ่มมาบ้างหรือยัง
จริงๆก็คือเราก็ feel ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่วันก่อนก็ได้ลองใส่ชุดทักซิโด้ก็แบบมองตัวเองในกระจกว่าแบบเออ
ไปลองซื้อมาแล้ว
ไม่เคยใส่แบบทักซิโด้จริงๆจังๆมาก่อนในชีวิตเลยแล้วก็ มีโบมีคนมาจัดให้มีเราก็แบบพยายามเลี่ยงการใส่ทักซ์มาตลอดเพราะว่าไม่ค่อยถนัดแต่พอมารอบนี้แล้วก็เออมันก็อาจจะ ก็รู้สึกดีรู้สึกดี
อย่างพรีเวดดิ้งล่ะคะ
ครับ
ตอนนี้
เออมี
ก็กำลังคุยคุยกันอยู่ครับผมแต่พรีเวดดิ้งน่าจะเป็นอะไรที่แบบ เอาใจผมอยากให้มันเป็นป่าเป็นทะเลสักนิดหนึ่งที่มันเป็นตัวของเราที่แบบไม่ต้องแบบไม่ต้องอะไรมากอะครับเอาธรรมชาติ
คอนเซ็ปต์เรา
ง่าย
เลือกสถานที่ยังหรือว่าดูเรื่อย
ๆจริงๆเดี๋ยวรอเดี๋ยวพอถ่ายรูปอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวโพสให้ทุกคนได้เห็นกันแน่นอนใช่ครับแต่ยังไม่อยากแบบ แค่รู้สึกว่าถ้าบอกรายละเอียดทุกคนพอถึงเวลาแล้วมัน
ไม่ตรง
ความพิเศษมันหายอะไรเงี้ยเราบางทีแบบเอ้ยเรารับรู้กันพร้อมกันแล้วให้ทุกคนได้แบบเห็นพร้อมกันตอนนี้มันมี power เล็กๆระหว่างคนสองคนอยู่แล้วก็อยากจะแชร์ power ตรงนั้นในวันที่พร้อมจริงๆ
มีปรึกษาเพื่อนดาราที่เขาแต่งไปก่อนหน้านี้บ้างไหมคะว่า
จริงๆไม่ได้มีเลยครับไม่ได้มีการปรึกษาส่วนมากก็ปรึกษาเพื่อนว่าเขาทำยังไงเขา planner ใช้ใครชุดเขาตัดที่ไหนที่ไหนแนะนำอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วก็ เราตัดสินใจทุกอย่างครับเรา ด้วยทุกอย่างที่เราทำอยู่แล้วเอาทุกอย่างมาเรียงกันแล้วก็อันไหนคือใจเรา ชอบอันไหนเอาอันนั้นนะ
วางแผนชีวิตหลังแต่งงานยังไงบ้าง
อืม
ไม่ชัด
ก็จริงๆยังไม่ได้คิดไปถึงขนาดนั้นครับแต่คิดว่าคงไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมากน่า จะสิ่งที่เปลี่ยนก็คือน่าจะได้เจอกันมากขึ้นน่าจะได้อยู่ด้วยกันมากขึ้นเพราะว่าด้วย หลายๆอย่างก็ก่อนแต่งกับหลังแต่งก็น่าจะเงื่อนไขไม่เหมือนกันเนาะ ทั้งเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ แต่ก็คิดว่า เขาก็ ผมก็เพิ่งสร้างบ้านเขาเองก็เพิ่งแบบ renovate ที่บ้านของเขาอะไรเงี้ยก็คงจะไม่ได้ย้ายอะไรกันขนาดนั้นน่าจะแบบ
ค่อยๆขยับขยาย
ใช่น่าจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่า ผมเชื่อว่าแบบวันเวลามันจะทำให้เรา ปรับตัวแล้วก็หาสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับครอบครัวของเราที่ผ่านมามันก็คือสำหรับเราสำหรับเขาแต่ตอนนี้พอมันเป็น มันก็ต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดในอนาคตก็เลยไม่ได้ไปนึกถึงอนาคตแค่เรื่องงานแต่ง ก็มีหลายเรื่องให้คิดแล้ว
เตรียมตัวเป็นพ่อบ้านไหมคะ
อ๋อไม่ครับ
ไม่เลยเหรอ
<laughs> ไม่ครับผมหยุดสิ่งที่ทำไม่ได้หรอกเราก็ยังทำงานของเราต่อไปแต่ก็คิดว่า
เออ
มันก็เป็นอายุ35ก็คิดว่าแบบอีกสัก5 ปีที่จะแบบ เอาให้เต็มที่ไปเลยเท่าที่จะทำได้แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยมาว่ากันว่า ไม่รู้ว่าตอนนั้นอาจจะมีลูกตอนนั้นอาจจะมีอะไรชีวิตอาจจะเปลี่ยนแต่ว่า5 ปีเนี้ยอย่างน้อยๆเนี่ยเรายังลุยเต็มที่อยู่ครับผม
เห็นอ่ะแล้วก็เห็นที่ทำรายการกับคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
มีแบบให้คุณพ่อสอนทำอาหารหรือขอเทคนิคการเป็น
ครับ
สามีจากคุณพ่อยังไงบ้าง
อ๋อไม่ขนาดนั้นครับไม่ได้ คือเอาจริงๆตอนเนี้ยกับการแบบแต่งงานไม่ได้ไม่ได้วางแผนอะไรที่เป็นแบบเพิ่มเติมหรือพิเศษหรือเตรียมตัวอะไรทั้งสิ้นเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่า เราทำงานทุกวันแล้วก็เต็มที่ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วจริงๆนะครับก็เลยแบบ ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องแบบ เพิ่มเติมอะไรผมว่าสิ่งพวกเนี้ยถ้าเรามีลูกเราอยากจะทำกับข้าวสิ่งพวกนี้มันจะมาด้วยธรรมชาติของมันเองเราคงไม่ได้แบบ พยายามอะไรมากมายแค่นี้ก็เหนื่อยมากแล้ว <laughs> ครับ
อ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ